กฤษณะทัวร์ยกล้อ ผู้จัดงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ แปด ร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยสู่เป้าหมาย medical hub เมืองศูนย์กลางสุขภาพระดับนานาชาติ วันนี้ไปเยี่ยมชมและสำรวจความพร้อมในการก้าวเป็นจ่าฝูง ในฐานะประเทศมหาอำนาจเมืองสุขภาพ ชั้นนำระดับโลกไปกันที่โรงพยาบาลเมดพาร์คย่านพระรามสี่อีกหนึ่งทำเลทองของกรุงเทพมหานครครับ สวัสดีครับ คุณหมอพงษ์พัฒน์ครับ
สวัสดีครับกฤษณะครับ
โอ้โห วันนี้มาโรงพยาบาลเมดพาร์คแบบต้องบอกว่าบรรยากาศนี่เหมือนกับมาโรงแรมหรูห้าดาวเลยนะครับ
ก็อาศัยสถาปัตยกรรมช่วงหลังก็มีความตื่นตัวพยายามทำให้ใกล้ชิดคนมากขึ้นสมัยก่อนเราก็อาจจะเอาฟังก์ชันเป็นหลักอยากได้อะไรก็ทำอย่างนั้นเดี๋ยวนี้ต้องคิดถึงผู้มารับบริการว่าต้องการยังไงสมัยก่อนถ้าตึกแข็งแรงก็ต้องทึบหน่อยกระจกก็น้อยพอสมัยใหม่ทึบมองไม่เห็นท้องฟ้าความมั่นใจขาดไปเกิดมีฟืนไหม้ไฟไหม้ขึ้นมาเอ๊ะจะหนียังไงไม่รู้จะไปทางไหนฮะ
ครับ จะเห็นต้นไม้พื้นที่สีเขียวสบายตาสบายใจเออนี่มีผลนะการออกแบบดีไซน์นะครับ
ใช่ มีมี โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ได้แค่รักษาเวลาป่วยมันช่วยฟื้นฟูช่วยแนวทางความคิดในการที่จะมีชีวิตในสังคมยังไง ก่อนออกแบบเราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะเราจะทำโรงพยาบาลแบบไหนเนี่ยพอดีเราต้องอยู่กลางกรุงเทพ
ครับ
ที่กลางกรุงเทพเพราะว่าเครือโรงพยาบาลมหาชัยที่เป็นผู้ริเริ่มมีโรงพยาบาลอยู่ในปริมณฑล
อ๋อ
อยู่สมุทรสาครสมุทรสงครามเพชรบุรีราชบุรีแถวนั้นเขาก็มีความต้องการจะส่งคนไข้เข้ามาในกรุงเทพเวลาที่เขามีความจำกัดในการรักษาพยาบาลต้องใช้เครื่องมือต้องใช้หมอที่เก่งเพิ่มเติมการจำกัดนั้นเนี่ยทำให้เขาคิดว่าเอ๊ะโรงพยาบาลที่ก็จะมีเป็นยังไงรูปแบบสิ่งที่เราคิดตอนจะทำโรงพยาบาลนี้ก็คือว่าโรงพยาบาลนี้จะต้องเป็นโรงพยาบาลที่รับ
ครับ
refer จากที่อื่นเพราะฉะนั้นคนไข้จะผ่านการตรวจผ่านการรักษามาจำนวนหนึ่งแล้วแต่ยังหาวินิจฉัยไม่ได้ยังรักษาไม่ได้จะต้องมาอาศัยที่ที่รวมศูนย์ทำไมต้องรวมศูนย์ก็อย่างที่เรียนคุณกฤษณะว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีจำนวนแพทย์ไม่พอเมื่อไม่พอเนี่ยวิธีการกระจายเท่าเทียมเนี่ยมันเกิดไม่ได้เพราะเมื่อไม่พอเนี่ยจะแบ่งกันยังไงอ่ะคุณต้องรวมศูนย์ความเก่งเครื่องไม้เครื่องมือไว้ในที่สำคัญเป็นจุดๆและก็ให้การ
ครับ อ๋อครับ อ๋อครับ
transportation ดีขึ้นก็จะเท่าเทียมได้โดยไปถึงที่ที่เก่ง
โรงพยาบาลเมดพาร์คก่อตั้งขึ้นโดยความร่วมมือของคณะแพทย์หลากหลายสาขานำโดยนายแพทย์พงษ์พัฒน์ประธานวณิชประธานกรรมการบริหารเครือบริษัทโรงพยาบาลมหาชัยจำกัดมหาชนเมดพาร์คเป็นโรงพยาบาลเอกชนขนาด ห้าร้อย เตียงที่ถูกออกแบบมาให้เป็นโรงพยาบาลระดับตติยภูมิที่เน้นการรักษาโรคที่ซับซ้อนโดยเฉพาะทุกรายละเอียดของการออกแบบสถานที่จึงคำนึงถึงฟังก์ชันการใช้งานและบรรยากาศที่ผ่อนคลายช่วยลดความเครียดเพื่อให้ผู้ใช้บริการมีความมั่นใจและอบอุ่นใจเมื่อมาใช้บริการครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น unit ของ Bone Marrow Transplant ที่เราทำรักษาผู้ป่วยด้วยการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่พยาบาล specialist ทางปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ทำงานนะครั้บ
อืม โอ
ส่วนคนไข้จะอยู่ห้องข้างในนะครับ
อ๋อนี่ครับ
ห้องจะเป็นสอง step เพราะว่าต้องกันการติดเชื้อก็
คนไข้ต้องมารักษาที่เนี่ยเป็นกลุ่มไหนบ้างคุณหมอครับ
เป็นโรคมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งทางระบบเลือดครับ
อ๋อ
ครับ ที่ต้องต้องต้องเปลี่ยนสเต็มเซลล์เราก็จะทำที่นี่ครับ
สำหรับโรคยากซับซ้อนอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโรคซึ่งต้องใช้เวลาในการรักษาต้องใช้ความสามารถของแพทย์กับทีมแพทย์เครื่องมือแล้วก็ต้องมีพื้นที่ที่เขาต้องอยู่บางคนต้องนอนเดือนหนึ่งอยู่ในห้องนี้อย่างเดียวนะออก
อ๋อระยะยาวเออ
ต้องอยู่อย่าง
จากห้องไม่ได้นะอันนี้คือสิ่งแวดล้อมที่เราต้องให้ว่าเดือนหนึ่งจะอยู่ยังไงดูทีวีดูหนังได้
เออ โอ้
ก็เป็นห้องที่ปลอดภัย เพราะว่าเรามีระบบควบคุมทุกอย่าง อากาศฝุ่น เชื้อโรค ความชื้น air flow ทุกอย่างเพื่อให้ห้องนี้เป็นห้องที่ปลอดภัยที่สุด
อ่า
สำหรับคนไข้ปลูกถ่ายสเต็มเซลล์
เอาเดี๋ยวเราดูห้องนะนี่นี่ห้องนะอ่านี่ห้องห้องคนป่วยนะนี่ฮะโอ้โหดูครับค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับโอ้โหแล้วดูวิวฮะนี่ฮะวิวคุ้งแม่น้ำเจ้าพระยา
เนี่ยลองชมดูห้อง ฮะ ฮะ เนี่ยฮะปรับเป็น ไอ ซี ยู ได้เรามีระบบ pipeline สองชุดพร้อมจะใช้เครื่องช่วยหายใจได้ใช้เครื่องล้างไตมาไว้บนนี้ก็ได้ทุกอย่างย้ายมาอยู่กับคนไข้
อยู่ในห้องนี้จบเลย one stop service เลย
ใช่ ใช่ญาติก็ดูแลได้เพราะว่าการรักษามันไม่ใช่แค่รักษาโรคจิตใจสำคัญ
อ๋อ อื
ถ้าเรามาจากบ้านไกลๆแล้วมาอยู่โดดเดี่ยวเนี่ยการป่วยมันก็ลำบากกันแต่ถ้าลูกหลานอยู่ด้วยเอออาม่าก็เหมือนเออมันอยู่บ้านนี่
ม ใช่ อ๋อได้บรรยากาศนะ
หลานเอออะไรดูแลอยู่ได้
ชมห้องพักคนไข้ในแบบสุดหรูกันแล้ว ก็ต้องแวะไปชมสวนกายภาพลอยฟ้า บนชั้น ห้า ของอาคารโรงพยาบาลเมดพาร์คจะสุดว้าวขนาดไหนไปชมกันครับ
ผมคิดว่ากายภาพบำบัดเนี่ยมันกลายเป็นตัวสำคัญในการจะฟื้นฟูโรคยากซับซ้อนเป็นตัวสำคัญในการนำชีวิตกลับไปสู่ที่เดิม
ตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นสวนสำหรับกายภาพบำบัดนะคะ ใช้ในการฝึกกายภาพแล้วก็ฟื้นฟูผู้ป่วยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดิน หรือว่าก็อย่างที่เห็นทางด้านนี้ก็จะมีฝึกเกี่ยวกับการขึ้นลงบันได ไม่ได้อยากให้ฝึกเฉพาะอยู่ในตึกในห้อง เราต้องการให้ผู้ป่วยแบบเข้าสู่ธรรมชาติ เข้าถึงธรรมชาติพอกลับไปก็ต้องเจอธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นสระธาราบำบัดนะคะ ใช้ฝึกคนไข้เนาะอันนี้จะเป็นสระน้ำเกลือ อุณหภูมิอุ่นประมาณ สามสิบถึงสามสิบสาม องศา อันนี้ก็คือจะใช้ฝึกกับคนไข้ได้หลายประเภทเลย ไม่ว่าจะปวดข้อผ่าตัดเข่าผ่าตัดสะโพกผู้สูงอายุคนไข้ neuro ใช้ได้หมดเลยนะคะแล้วก็จะมีเป็นเจ็ตเพิ่มความรับรู้ความรู้สึกช่วยนวดเล็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะฝึกกับอุปกรณ์ คนไข้ที่ไม่สามารถเดินลงเองได้เราก็จะมีอ่าค่ะ แล้วก็ค่อยๆ พาคนไข้หย่อนตัวลงไปในน้ำช้าๆ
ความเจริญก้าวหน้าทางด้านการฟื้นฟูดูแลสุขภาพ และนวัตกรรมทางด้านการแพทย์ที่โรงพยาบาลเมดพาร์คอีกหนึ่งมหาอำนาจเมืองสุขภาพของประเทศไทยในเวทีโลกครับ